นาทีทองของการกระจายรายได้ในเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่เรือสำราญขนาดใหญ่นำนักท่องเที่ยวมาจากสิงคโปร์พร้อมลูกเรืออีกกว่า 3,000 คนขึ้นฝั่งมาท่องเที่ยว และก็เป็นจังหวะที่มีขบวนเรือพนมพระจำนวนถึง 20 วัดนะครับที่ทางอำเภอเกาะสมุยจัดงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าเพื่อสืบสานและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวมากครับ เรือสำราญขนาดใหญ่นำนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์เกือบ 3,000 คนนะครับพร้อมลูกเรืออีก 1,200 คนแวะลอยลำในอ่าวทะเลบ้านหน้าทอนหมู่ 3 ตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมเรือทัวร์ก็ออกไปรับนักท่องเที่ยวมาขึ้นฝั่งที่ท่าเทียบเรือสะพานกลางบ้านหน้าทอน มีทั้งรถบัสรถตู้แล้วก็รถโดยสารต่างๆอีกกว่า100 คันนะครับขึ้นไปรับนักท่องเที่ยวเพื่อพาไปส่งท่องเที่ยวตามแหล่งต่างๆบนเกาะสมุย ขณะที่นักท่องเที่ยวได้ร่วมชมขบวนเรือพนมพระจากวัดต่างๆรวมถึง 20 แห่งที่กำลังจัดขบวนแห่กันนะครับพร้อมกับนางรำจากวัดต่างๆมาตามถนนก็สร้างความประทับใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจให้กับชาวต่างชาติไม่น้อยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักแล้วก็สร้างเม็ดเงินสะพัดในเกาะสมุยช่วงเวลานี้ครับ
ได้มีโอกาสเตรียม สถานที่เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวชุดนี้ เพราะว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าจำนวนผู้โดยสาร จำนวนเยอะ แล้วก็เป็นโอกาสของสมุย จากสิงคโปร์มาแวะสมุยก่อน ออกจากสมุยก็ทีนี้ไปแหลมฉบัง ออกจากแหลมฉบังก็ถึงจะไปเวียดนาม เรามีโอกาสที่จะได้รับในส่วนนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
เรือสำราญลำนี้ครับออกเดินทางมาจากสิงคโปร์แล้วก็มาแวะที่สมุยเพื่อเดินทางต่อไปยังแหลมฉบังนะครับและจะเดินทางต่อไปที่เวียดนามก็ขอให้ผู้ประกอบการร่วมกันต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเวลานี้ครับ